อ๋อพี่ขู่ต้องให้นะอะไรเงี้ยน้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ชื่อแบงค์ครับ
น้องแบงค์เหรอ
ปักครับ
ได้นะ
ปักหมาครับ
อ๋อน้องปาร์คน้องบัค
ปัก
มิงครับ
น้องมิงค่ะพักที่ไหนกันลูกกรุงเทพเหรออยู่กรุงเทพกันเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อยู่กรุงเทพกันใช่ไหมอยู่แถวไหน
โอ้
อยู่คนละที่หมดเลย
ในเมืองนี่แหละครับ
สะพานควาย
พี่เพิ่งมาจากกรุงเทพสองวันที่แล้วพี่ไปอ่า
อ๋ออยู่ที่สาทร
ตลาดภูครับ
อืม โอ้ยินดีที่รู้จักนะคะน้องๆพี่ชื่อพี่ขิงนะคะภาษาไทยถ้าภาษาอังกฤษก็จินเจอร์เลย
อืม
ง่ายๆฝรั่งเขาจะได้เรียกง่ายๆอ่าใช่
อ๋อ แล้วก็ชื่อร้านเลย
ฝรั่งเขาเวลาเขาเรียกชื่อไทยอ่ะเขาจะออกเป็นคิงไง
อืม
อืม
อืม ก็เลยจินเจอร์ง่ายกว่า
อร่อยมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่
พี่ครับโดนเหงื่อแตกแล้ว
<laughs> ร้อนในครัวร้อน อากาศร้อนที่จะอยู่กันกี่วันนะคะ
ของ
สาม
แต่วันเพิ่งมาวันหนึ่งเหรอเพิ่งมาวันนี้เหรอ
ของ เมื่อวาน
โอ้โอเคเอากลับเร็วเลยทำงานต่อใช่ไหม <laughs> Enjoy นะคะขอบคุณครับผม
อะไรสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันนะสงกรานต์
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันไหม
อยู่กรุงเทพเนี่ยครับ
นอน
อ๋อนอน <laughs> รถติด